เบิร์นไขมันออกจากร่างกายโดยวิธี High Intensity Interval Training หรือภาษาอังกฤษตัวย่อเรียกว่า HIIT ทำกันยังไง แล้วดียังไง อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟังครับ ใครอยากจะลดน้ำหนัก เชิญท่านเอานิ้วแตะในรูกลมๆตรงนี้นะครับ ที่มีรูปอาจารย์นะครับ จะพาท่านข้ามไปในหน้าโปรไฟล์ของอาจารย์นะครับ จากนั้นนะครับมันให้กดลิงก์บรรทัดที่2นะครับ ข้ามมา อาจารย์นะครับมีข้อมูลและรายละเอียดเกี่ยวกับการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีให้กับท่านนะครับสำหรับการลดน้ำหนักแบบ HIIT นะครับทำง่ายครับ มันเป็นการลดน้ำหนักโดยการนะครับออกกำลังกายนะครับ ด้วย วิธีการ ใช้กำลังของเรานะครับ ออกให้ เยอะที่สุดเร็วที่สุดแรงที่สุดอย่างเช่นวิ่งนะครับเราก็วิ่ง ให้เต็มที่เลยนะครับ วิ่งให้เร็วที่สุด สักประมาณ 2-3 นาทีตามที่เราไหวนะครับ ตอนออกกำลังกายนะครับ เร็วที่สุดในที่นี้ไม่ถึงว่าเราต้องพูดได้นะครับ อย่างเช่นเราวิ่งอยู่นะครับ เราก็ ยังพูดออกนะครับ อันนี้นะครับ อย่าให้เกินกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ดีครับ จากนั้นนะครับเราก็นะครับพักลงมานะครับ เปลี่ยนมาเป็นจ็อกกิ้งนะครับจ็อกกิ้งสัก 2-3 นาทีนะครับ ทำแบบนี้ 25 นาทีทุกวันนะครับ ท่านจะสามารถ burn ไขมันออกไปได้นะครับ 48% นะครับ เยอะนะครับ และ หยุดการออกกำลังกายไปแล้วนะครับ 48 ชั่วโมงนะครับ การ burn ไขมันของท่านนะครับ ร่างกายของท่านนะครับ ก็ยัง burn อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีนี้นะครับก็จะช่วยให้ ท่านผอมไวครับ ถ้าเห็นว่า เทคนิคนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ให้เพื่อน ลองเอาไปทำดู กดคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน กดติดตามจะได้เจอกันใหม่นะครับ พบกันใหม่ครับกับโค้ชสุชาติพาผอมครับ